เป็นยังไงกันบ้างฮะ น้องๆหนูๆอัปเดตใหม่สนุกกันหรือเปล่าสำหรับเราถือว่าเป็นอัปเดตที่สนุกเอาเรื่องอยู่นะ จะติดก็แค่ไม่กี่อย่างที่ทุกคนได้เห็นไป มันยังมีบางอย่างที่เรายังไม่ได้เห็นในอัปเดตนี้ หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็น เนี่ยบลอดล่าง Twisted ในคลิปนั้นไม่เจอเลยเนาะในคลิปนี้แหละฮะ เราก็เลยคิดว่าจะตามหาบลอดล่าง Twisted ให้เจอ พร้อมกับเจ้าบอทตัวจริงไงล่ะ <laughs> ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราได้ไปเก็บ request ของบอทมาจนครบหมดแล้ว ส่วนสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จมาฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเขาต้องใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ 3,000 น้ำหมึก หากเป็นผู้เล่นเก่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ส่วนใหญ่คงมีกันเป็นหมื่นเป็นแสนกันหมดแล้วนะฮะ ผู้เล่นใหม่คงลำบากหน่อยเนาะใช้เยอะเอาเรื่อง หัวข้อที่ 2 ก็คือเสร็จ mastery ของลูกโป่งทั้งหมด หากทำเสร็จแล้วก็ไปหัวข้อที่ 3 กันเลยฮะ เสร็จ mastery ของยาต้าทั้งหมดเลย มาดูในส่วนของ status กันบ้างดีกว่าฮะ อย่างที่รู้ว่าเขาเป็นเพียงแค่ตัวธรรมดาเท่านั้น ก็เลยมีถึง 3 หัวใจด้วยกัน ค่า skill check นี่คือสิ่งที่ด้อยที่สุดของเขาแล้วนะฮะ มาเพียงแค่ 1 <laughs> ไม่ใช่สายปั่นใช่ไหมเนี่ยลำบากเราอีกแล้วไง Movement Speed จัดไปเกือบเต็มถึง 4 ดาวด้วยกัน ส่วนค่า Stamina อันนี้มาแบบเต็มๆถึง 5 ดาวเลยนะฮะ Stealth อยู่ในระดับพื้นฐานคือ 3 ดาว และ Attention Speed อยู่ในระดับต่ำกว่าพื้นฐานเล็กน้อยอยู่ที่ 2 ดาวด้วยกัน มาดูในส่วนของ Ability ของเขากันบ้างดีกว่า Ability เป็นประเภท Active นะฮะ มีชื่อว่า Blood JR เมื่อทำการกดใช้ Ability ตัวเราจะทำการวางเหยื่อล่อ Twisted ขึ้นมา 1 ตัว โดยตัวเหยื่อล่อจะมีอยู่ด้วยกัน 1 หัวใจนะฮะ แต่ว่าการที่เราจะกดใช้ Ability ของเราได้ เราต้องเสียทั้งหมด 10 เทปก่อนนะ cooldown Ability จะอยู่ที่ 60 วินาที แต่มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่ง หากในทีมเรามีบลอตที่ไม่ใช่เราด้วยนะฮะ เขาเขียนไว้ว่าเราจะต้องใช้เทปเพิ่มขึ้นอีก 10 เทปด้วยกัน นั่นหมายความว่ายังไงอะถ้ามี 3 ตัวก็ 30 เทปอาจจะประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะฮะ ทุกคนต้องไปลองกันเองเนาะ ในวันนี้คงมีเราเป็นบลอตตัวเดียวมั้ง มาแล้วกับชั้นหนึ่งและตัวใหม่ของเรามีหนึ่งคนที่เป็นบลอตของเราเลยฮะ ก็หมายความว่าในรอบนี้เราต้องใช้เทปมากกว่าปกติ ใช่ไหม ลองดูสิ มันกดได้เลยปะ ไม่ได้ โอ้โห นิด20 เทปเลยเหรอ เอาจริงปะเนี่ย แงบ แงบเอ้ย มีหมึก แตะแตะแตะโอ้โอ้ <laughs> แล้วดูเวลาเขาเดินเนี่ยโอ้โหโอ้โหกวนตีนเหมือนกันนะเนี่ยเดินเท้าไกลด้วยอ่ะมาปั่นเครื่องสิ รู้แหละว่า การปั่นของเรามัน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ลูกโป่งเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เรามาจากที่เดียวกันนะเงาเงา เอ้ายาเออขโมยซ่อนตัวเขาคุยอะไรกัน <laughs> แค่ไปแค่ไป <laughs> โน่ผมไม่ได้ไปผมแค่เห็นอะไรไม่ลงพื้นผมก็เลยเก็บให้แค่นั้นเองเห็นทุกคนแบบมัวคุยกันอยู่อะไม่เอาสักทีไงเดี๋ยวเราเป็นตัวล่อเองมาถือว่าเอาค่ายามานี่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 นี่เดี๋ยวล่อครับเดี๋ยวล่อแหม ป้า เขาน่าจะงับเราไม่ได้เนาะใช่เปล่าวะลองดูแล้วกันไม่ได้อ้าวเดินตามหมึกแบบงงๆครับแบบนี้ นี่ถ้าในทีมมีบอทเป็นเราแค่คนเดียวเราคงกด ability ได้แล้วใช่ปะแต่อันนี้ไม่ได้ <laughs> เราไปอีก10เทปฮะน่าจะได้ชั้นหน้าเลยแต่แบบนี้ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องบริหารเทปอย่างดีเลยดิเพราะเทปเองก็ต้องใช้ซื้อไอเทมนะ และแถมหนักสุดเลยถ้าเกิดตี้เรามีแม่สตรอเบอรี่เราก็จะไปแย่งเทปกันเธอสินะเนี่ยเอ้ยเอาโดนลืมคุยเพลินยามาใช้พอดี <laughs> เอาจะกดใช้ยาซะหน่อยปะโถเอ้ยโอ้ชั้นแรกกันเนี่ย เดนนี่ขออะไร ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่กดใช้ยาเลยนี่แน่เย่2หัวใจครับผมและก็มี25เทปแล้ว แล้วเราลองเอาไปเลยได้ เนี่ยไม่ป่านไม่ป่านยังโอ้ยืดด้วยโรเจอร์อยู่ไหนวะวิเทป นี่ไงโรเจอร์เราเป็นคนใหม่แล้วครับผมจะไม่กด โอ้ยป๊อปปี้โดนสักทีเดียวมานั่นไงเต็มเต็มหน่วยเราอุตส่าห์ไม่กดแล้วนะเธอก็ยังกดอีกนะและทีนี้คือไงเราไปไม่ได้ เวน <laughs> ถ้าเรา speed เราผ่านได้ไหมมันจะมีเสียงวืดๆหน่อยอ่ะปุ๊บปุ๊บ วู้ฮู้ไอ้ผ่านว่ะถ้า speed รอดอยู่สวัสดีครับใครก็ไม่รู้เปิดไอ้ตรงแคปซูลนั่นนะไม่ใช่ผมนะครับแล้วทำไมตรงนี้ปั่นไม่เสร็จอ่ะปั่นให้ก็ได้เงี้ยวโอ้โหโคตรช้าเลย ขีดก็โคตรเล็กเลยแต่เป็นเราก็เลยเกรดนะฮะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะได้แค่กู๊ดก็ได้โอ้โห <laughs> นี่ขนาดปั่นจากเครื่องที่ใกล้เสร็จแล้วนะยังรู้สึกว่าช้าเลยอะ ถ้าไปปั่นเองตั้งแต่แรกจะช้าขนาดไหนวะเนี่ยถ้าไม่เต้นอยู่ไหนวะนอกจากเจ้าแคปซูลเราว่าจะไปนี่ซะหน่อยอะ เป็นตัวล่อเว้ยฉันเปิดกันจริงเลยเฮ้ย โอ้ได้ไม่น่ากดลูกอม speed เลยงี้เอาทุกคนผมหาทวิตเตอร์อีกตัวไม่เจอจริงๆนะเนี่ยเธอเอาไปเหรอบลอดไม่ใช่อันนี้ไงเจอแล้วแล้วก็ นี่ฮะเนี่ยสร้างออกมา เอ้าล้มฮะหมดแล้วเหรอ รอกูเดาอีก60วิเลยแล้วหายไปแล้ว20เทปยังไม่ทันได้เห็นมันเท่าไหร่เลยไอ้มาเหลี่ยมล้มทับทีล่างแล้วแหละเลยอ่ะ <laughs> อย่างกระดินน้ำมันคนอื่นมีปากปะคนอื่นมีปากทำไมเราไม่มีปากวะ อาเชิบนี่อาเชิบอาเชิบ <laughs> แอนิเมชันเขาเยอะจริงๆนะฮะตัวนี้ ร่างแหลกไปแล้วหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวเราล่อให้ก็ได้มากุ้ง มานี่มาเถอะเอ้ยอีกตัวคืออะไรมานี่อยู่ไหนอะไม่มีใครมางั้นเก็บอันนี้ก่อน หาไม่เจอครับอยู่ไหนครับไม่เอาบลอดจะเอาทาเวเต็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่เอามานี่ โรเจอร์เจออีกแล้วเหรอลองใช้ร่างแยกดินน้ำมันดีกว่า ร่างแยกดินน้ำมันแล้วก็เอื้อ <laughs> มันคุ้มไหมว่ากัน20เทปเนี่ยนี่แน่นี่แน่แกงกุ้งแกงกุ้งแกงกุ้งกุ้งทำอะไรเราไม่ได้เลยอะเดินตามเฉยๆยังไม่ทันเลยกุ้งเดี๋ยวเอ้ยทันไหมเนี่ยอ่ะหยุดรอหน่อยก็ได้เร็ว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 ฮะใครเปิดอีกโอ้ใช้ไม่ได้เลยสงสัยจะผู้เล่นใหม่แคปซูลก็ออกจะแตกต่างเปิดได้ไงแม่ถ้าเราใช้อ่ะกุ้งมันจะมาหาเราปะฮึบจ้ะไม่เห็นจะมาเลยเอ้ามาว่ะแล้วไม่สนใจเราเลยเหรอไม่สนใจเราเลย เห็นข้อดีแล้ว อาจืบอาจืบเหมือจืบ <laughs> งาขอขวดใหญ่น่าซื้อจังเลยแต่เราเพิ่งเอาเทปไปละลายเล่นไปแล้วอะไม่มีเทปแล้ว อย่าเพิ่งขายยาตอนนี้นะแดดดี้ <laughs> แน่ว่าวันนี้เป็นวันของเธอไงแม่ดีน้ำมันฮะทำไมไม่เจอเธอร่าง Twisted เลยล่ะเจอแต่กุ้งโอ้มานี่ดิ อย่าครับเรานะมาเฉยๆพอเอ้าฮะคุณได้ไงรับไม่ได้สงสัยเมื่อกี้จะโลภเกินไปสักหน่อยนะฮะก็เลยเดินเล่นได้เลยกุ้งมาแล้วแล้วก็เวลาไปล่อยาด้าที่เป็น Twisted เอาหายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยกุ้งกลับมาดิกลับมาดิเดินช้าเราอ่ะ เอ้าอ้าวยาต้ามาดิ โดนเลยฮะแม้ว่าจะเหลือหนึ่งหัวใจนะฮะแต่เราก็ยังสู้ไม่ถอยไม่ถอยอยู่แล้วเราเป็นตัวล่อนี่นางั้นก็ล่อมันตรงนี้ก็ได้มั้ง ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละวนไป เฮ้ยอะไรอ่ะนี่คือแขนของใครแห่ แห่เขาทำอะไรเราไหมอ่ะว้าว ว้าวโยโย่ น่ากลัวโอ้ทำโอเคแค่ไปกว่าไม่ต้องมีอะไรที่เราไม่รู้จักในนี้หรือจะเป็นเธอ ไม่ใช่ละแม่ก็แขนอยู่ดีดีกว่าอ๋ออยู่นี่ไง <laughs> เจอแล้วอันนี้ทำแล้วดิไม่ทำเหรอ ฮะไม่ทำฮะเอ้ามานี่ไม่คงไปวนล่อตรงนี้แหละ เล่นใหม่ชั้นแรกก็เจอเลยมีความเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหมไอ้เจ้าตัวเนี้ยแต่ตัวที่ทำคือแขนของเขาที่ยืดไปตามจุดต่างๆเช่นอันนั้นใช่ไหมวับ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 แต่มันก็หลบได้อยู่นะ ไม่ได้เชิงอันตรายอะไรเฮ้ยจ้ะไงไม่อันตรายเท่าไหร่ถ้าเกิดเราเป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งไวอะฮะเว้นแต่ stamina จะหมด <laughs> หมดแล้วโอ้โหเจ้ยเอ้า
5 minutes later.
หลังจากเจอตัวเราร่าง Twisted อย่างอื่นก็ไม่มาเลย <laughs> โอ้แต่ห้องนี้เปลี่ยนใช่ปะใช่นี่ไงเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นเยอะเลยโอ้ โหมันจะยืดใส่เราไหมอะไอ้ดวงนั่นอะไม่เอาแต่โอ้โหยืดโคตรไกลฮัลโหลมานี่แล้วยืดไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ยืดอีกสักพักใช่ปะอะไรก็ได้ขอแค่อย่าเอาระเบิดควันไปก็พอเอาลุงเราไม่รู้จะไปไหนเลยฮะห้องนี้เรามึนว่ะ <laughs> ยืดก็บอกว่ายืดอะชึบหลบหน่อยวนเอ้ยจ้าโอ้โหเกือบอะชึบ <laughs> โดนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นหมึกผมไหมนี่ล่อเป็นทางขนาดนี้เดินตามมาถูกสิท่า เฮ้ยทำอะไรกันอะเดี๋ยวก็โดน อ๋อ แค่นี้เหรออย่าทำแค่นั้นนะเราเพื่อนดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนเข้ามาดึง ฮะเพื่อนไม่ อย่าเสียสละแบบนั้นไม่เอาอย่างน้อยก็กดหัวใจให้เราก่อนได้ปะล่ะโอ้ โอ้โหวี เอาเจงได้ไม่รอดได้ไหมเราล่อวีได้เหรอวะโอ้โหสโลสองอืดพอๆกับเพื่อนร่วมตี เงียบเงียบเงียบสามแล้วเหรอเอ้ยจะเอาวีคืนมาใครเอาวีไปวะวีฉบับเปลี่ยนแปลงใหม่อย่าทำให้การเป็นตัวล่อของเราต้องด่างพร้อยขนาดนี้ไม่ชอบเลยไอ้แม่ผีเสื้อจะล่อเองใช่ไหมจะได้ไม่ยุ่งด้วยเอามาดีโอ้โห ลากไปไกลเลยวี โอเควีมาแล้วโว้ทำไมผมวิ่งไม่ไปเลยวะ แต่มีหน้าแบบนี้ต้องใช้ร่างแยกเท่าหน่อยแล้ว นี่เป็นไงล่ะมึนเฮ้ยมึนแล้วกลับมาดิเอ้าไม่สนใจเราเลยเหรออ๋อพอสนใจแค่วีไม่เอา แต่มีหน้าจะหมดแล้วไม่เอานะพระเจ้า ลูกโป่ง support ทีลูกโป่งจ๋ากลัวไปหมดแล้วเอาไงลูกโป่งสับเปลี่ยนกันไหมเอามาลูกโป่งเดี๋ยวเราช่วยต่อเองเอาวีมาหนึ่งนี่แก้มแดงๆของวีเอ๊ะมันไม่ใช่แก้มปะมันคือน้ำตาทุกคนโอ้ย slow สองเงียบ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 เฮ้ยอย่า ปับเข้ามาเอ้าอันนี้ลิฟต์จริงเหรอเวนต้องลากวีออกไปถึงการเป็นตัวรอดของเรามันจะไม่100%เต็มแต่เราก็จะไม่มีทางให้เพื่อนแหลกในขณะที่เรารอดเด็ดขาด เราเองก็แหลกไม่ได้ด้วยไม่นี่เนี่ยใช่เลยไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วผมไปแล้ว โอ้ my god เฮ้ยจบไม่ทันโอ้อยาก double ว้าวเอ้า และแล้วสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอที่สุดก็มาจนได้ ดำทมิฬพร้อมกับฉากในแมปเลยโอ้ มองอะไรไม่เห็นเลยเราคงช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้แล้วแหละนอกจากเป็นตัวปั่นเหมือนกัน <laughs> ในตี้เรามีลูกโป่งเน่าอยู่นะฮะอาจต้องหวังพึ่งโดนกันเป็นหนึ่งพูดตั้งนานยังปั่นได้ไม่ถึงครึ่งเลยเพื่อนๆน่าจะไหวกันอยู่นะโอ้ยโอ้ยลูกโป่งหัวใจสุดท้ายก็เป็นตัวล่อเหรอไม่ มาขนาดนี้แล้วคือตัวอะไร ทูดเดิลทูดเดิลคือตัวอะไรวะอ๋อ ไอแพมเพิร์ดเหรอลูกโป่งเน่าเอาไปอยู่นี่ลูกโป่งเน่าเธอเอาร่างทวิตเตอร์เธอไปด้วยดิเอาไปเปล่าโอ้ยเกือบชนเกือบชนมึนเมื่อกี้มึนฮะเอาตรงนี้มีอยู่เครื่องนึงวะเราควร กำลังจะบอกแล้วว่าควรให้ลูกโป่งเน่าไปแล้วเราจะได้ไปปั่นให้ <laughs> ลูกโป่งเน่าร่างแหลกไปแล้วมานี่แพมเพิร์ดวางเลยสนใจกันหน่อยดินั่นเรียบร้อย ถึงทุกคนจะไม่เห็นนะฮะแต่ตัวนี้น้ำมันเราแหลกไปไม่ ไอแพมเพิร์ดทำไมมันกัดเราได้วะ พอจอเขาจบโอ้โหผมเวรแล้วผมซวยของจริงหยุดล่ออุ้ยเพื่อนจ๋า คนไหนแหลกไปอ่ะขอโทษนะทุกคนเราไม่อาจจะปกป้องทุกคนได้แล้วเป็นตัวล่อในชั้นมืดมิดแบบนี้เนี่ยนะบอกตรงๆเลยว่าไม่ไหว <laughs> นี่ตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเพื่อน ยังอยู่ป่ะไม่รู้แต่ GTE จ้า เฮ้ยทำไมพูดได้วะ แล้วทำไมมันอะไรเนี่ย finally หรือเปล่า รู้สึกตัวอักษรมันทะแม่งทะแม่งนะฮะ อาชะอ้าฮ่าฮ่าไม่ได้กินแล้วลัก มีแสงสว่างอยู่ โอ้แม่ไดโนเสาร์หัวใจเธอยังเต็มอยู่เลยนี่นะน่าอิจฉาจังเลย เธอไปอยู่ตรงไหนมาของแบบเนี้ย เราก็มาถึงชั้นที่ 16 ได้สักทีนะฮะ แม้จะยากลำบากไปซะหน่อยที่อีกตัวเป็นเราก็ตาม มันก็ช้า โอ้โห ทอดสวยด้วย <laughs> โอ้โหถึงกระแตกกระจกเลยเหรอ โอ้ออกไม่ได้ไม่อยากจะออก หัวใจก็มีดวงเดียวเอาจ้ามาเลย งับเข้าให้วายตัวปลอมครับ แม่ไดโนเสาร์คือแบบว่ามันมีหมา ไม่รอดด้วยซื่อๆนะ แม่ไดโนเสาร์อยากเจอห้องวี แต่ถ้าไม่เจอก็คงต้องครั้งหน้านะทุกคนนะ <laughs> มันโผล่มายากเกินหน้าแต่ว่าเราช่วยแม่ไดโนเสาร์กันดีกว่า แม่ไดโนเสาร์ทำท่าเหมือนจะแย่ แม่ไดโนเสาร์ แวร์โยอันนี้ออกมาออกมามาหมดเลย ฮึบฮึบ โอ้ อันนั้นไม่โอ้เรียกร่างแยกกันหน่อยแล้ว เอาอย่ายุ่งกับแม่ไดโนเสาร์เธอคือตัวปั่นชั้นดีของเรา ถ้าให้เราปั่นเองแล้วก็ทั้งชาติแน่ๆกับชั้นนี้ มาเร็วมาเร็วดึงดึงดึงแต่ถามว่าจะรอดเหรอ ก็ไม่นะ ก็แค่ดึงมาเฉยๆแล้วก็จะไปแล้ว ไม่อยู่แล้วถ้าใครทางมันฮะทำไมไอหมาเหมือนมาตามเราได้วะ หมาไม่ใช่แล้วหมา ผมวิ่งไวจะตายหมาหยุดยุ่งกับเราโอ้เวรแล้ว เฮ้ยจึ๊บ เฮ้อดีนะมีสำรองเกือบไปแล้วแกแม่ไดโนเสาร์เหมือนคราวนี้เธอจะต้องปกป้องตัวเองแล้วแหละ เราไม่อาจช่วยเธอได้ต่อไปแล้ว โอ้โหหนึ่งหัวใจเหมือนกันเหรอ ฮะ ใครอะได้ไงอะหมา ไม่หลุดด้วย เปิดระบบสมาชิก ระบบที่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะ เมื่อทุกคนกดเข้าไปจะมีให้เลือกอยู่3 tier ด้วยกัน ทุกคนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะฮะ เมื่อทุกคนทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คนจะได้รับนะฮะก็คือป้ายสนับสนุนด้านหลังชื่อของทุกคนเป็นรูปเจ้าตัวนี้เลยที่จะเริ่มตั้งแต่ 1 หางไปจนถึง 9 หาง พร้อมกับอีโมจิที่มาจาก Dandy's World แบบน่ารักน่ารักเลยนะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะทุกคน